นี่ก็ใช้ยอดไม้ไผ่ครับมา ผ่าแล้วก็ทำเป็นลอบซิ่งน้ำลึกนะครับผมไม่พี่น้องครับเพราะว่ากันกันมันจะฉีกเพราะว่าอนาคตเผื่อบางทีมันจะฉีกไปถึงนี่ครับ แต่ว่าเราถ้าเราพันงี้มันจะไม่วิ่งไม่ฉีกแล้วครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ อุ๊ชิตับอ่า พามาดูนี่ครับลอบซิ่งครับลอบซิ่งน้ำลึกครับพ่อแม่พี่น้องดูครับโอ้โห แรกๆก็ดูนี่มันไม่ใช่ฉลอมใส่ผลไม้นะครับ <laughs> แต่ว่ามันเป็นลอบซิ่งของสูตรอุ๊ชิตับเองครับนี่ครับ ลอบซิ่งนี่ครับดูครับโอ้โหความสูงโอ้โหพี่น้องขนาดผมสูงร้อยเจ็ดสิบกว่ายื่นมือไปอีกนู่นครับยอดมันอยู่นู่นครับ ส่วนนู่นเป็นด้านปลายครับใช้ยอดไม้ไผ่ครับมา ผ่าแล้วก็ทำเป็นลอบซิ่งน้ำลึกนะครับพ่อแม่พี่น้องประโยชน์ยังไงครับลอบรุ่นนี้ครับ เพราะว่าเราสามารถใส่น้ำลึกตั้งแต่ เอ่อ สองเมตรห้าสิบลงมานี่ครับสองเมตรห้าสิบลงมาสามารถใส่ได้ครับ นี่ครับความสูงสองเมตรอ่ะ ใจดีอ่ะสองเมตรสบายๆเลยครับสองเมตรกว่านี่สองเมตรห้าสิบนี่ลงมาครับน้ำลึกครับก็ วิธีการใส่เนาะก็นี่ครับให้มันเหลืออยู่ปลายๆหน่อยนึงครับให้มันปลามันขึ้นไปหายใจได้ครับปลามันจะไม่ตาย อ่านี่พี่น้องลอบซิ่งครับลอบซิ่งน้ำลึกครับเน้น ปลาน้ำลึกครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ทำ อ่าใช้เศษเหล็กที่เรามีอยู่ในบ้านครับมาเชื่อมทำโครงนะครับเชื่อมทำโครงแต่ว่าหลักๆของ เอ่อตัวจั่วนี้ก็เป็นไม้ไผ่นะครับเป็นยอดไม้ไผ่ นี่ครับยอดไม้ไผ่ก็เอามาผ่าครับมี หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าเป็นหกซี่ครับหกซี่นะครับส่วนด้านบนนี่ครับด้านบนก็นี่ล็อกอันนี้ด้วยครับ เอาลวดมา พันล็อกอย่างนี้ครับเพราะว่ากันกันมันจะฉีกเพราะว่าอนาคตเผื่อบางทีมันจะฉีกไปถึงนี่ครับ ฉีกแต่ว่าเราถ้าเราพันเงี้ยมันจะไม่วิ่งไม่ฉีกแล้วครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องโอ้ดูครับวันนี้ก็ท้องฟ้าสวยจังเลยดูครับ <laughs> โอ้ยท้องฟ้าสีฟ้ารามตาเลยนี่ครับลอบซิ่งวิ่งน้ำลึกครับ เน้นปลาที่เอ่อ ตาม เขื่อนตามไรนี่ครับ น้ำลึกๆครับใช้ตัวนี้ได้นี่ก็เป็น ต่อไปก็ขั้นตอนต่อไปก็จะทำงานี่ครับงาทางปลาเข้า ที่จริงเราสามารถที่จะทำงาได้หลายด้านครับแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้อุ๊ชิตับทำแค่ด้านเดียวครับนี่ครับ ด้านเดียวเดี๋ยว วันไหนทำงาแล้วก็จะมาถ่ายดูครับนี่ครับ อ่า นี่ครับพ่อแม่พี่น้องลอบซิ่งวิ่งน้ำลึกดูครับความสูง ของผมกับตัวลอบผมสูงร้อย เจ็ดสิบกว่าๆครับนี่ดูครับลอบผมนี่ครับสูงกว่า น่าจะนู่นนะครับสองเมตร <laughs> นี่ครับ ก็ เดี๋ยวทำเสร็จ ตอนทำเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเป็นขั้นเป็นตอนไปเนาะอันนี้ก็ขึ้นโครงครับ ก็ตอนแรกว่าจะผ่าไม้ไผ่แล้วก็จะถ่ายให้ดูก็ ไม่ได้ถ่ายมันทุลักทุเลมากครับผมพี่น้องกว่าจะมัดได้นะครับ ตอนนี้ก็มัดได้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ ขึ้นงาพอขึ้นงาเสร็จแล้วก็อุ๊ชิตับก็จะ ขึ้นหุ้มรอบอ่าแล้วก็วิธีการไปใส่นะครับ วิธีการไปใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ น้ำลึกเน้นน้ำลึกครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับอ่า อ่ะมาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ เอ่อ เหล็กที่ยื่นตรงหน้างาไปนี่ครับอุ๊ชิตับทำเป็น หูห่วงอย่างนี้ครับเอาไว้มัดนี่ครับ นี่ครับคล้องเชือก งานี่ครับคล้องเชือก แล้วก็ไปจบที่ด้านบนเนาะพี่น้อง นี่ครับผมก็ วันไหนอุ๊ชิตับมาทำงา ก็จะมาถ่ายดูเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับก็ จะถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆจนวันไปใส่ครับวิธีการใส่นะครับ อ่าเน้นปลาช่วงนี้ก็พวกปลานิลปลาช่อนเนี่ยครับ อ่าปลาตะเพียนนี่ครับเข้าหมดครับอ่า ก็ พอได้กินพอได้อยู่นี่ครับพ่อแม่พี่น้องวิถีชีวิตหาชีพหาเลี้ยงชีพครับลอบซิ่งครับน้ำลึกของอุ๊ชิตับค่ายอุ๊ชิตับนี่ครับใหญ่เบ้อเร่อเทิมเลยพี่น้อง <laughs> เต็มท้ายรถ <laughs> ท้ายรถปิกอัพเลยครับ โอเคครับผมก็ มารีวิวให้ดู เบื้องต้นก็เนาะขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยก็ เดี๋ยวมาขึ้นงาทำงาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ขอลาไปก่อนเด้อกับลอบซิ่งน้ำลึกของอุ๊ชิตับนี่ครับโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเทิมเหมือนกับฉลอมใส่ผลไม้นั่นเอง <laughs> เดี๋ยวว่าหมานแน่ๆครับอุ๊ชิตับทำอะไรหมานแน่ๆครับโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ